อาจารย์ปรีดาเผยขาขึ้นบิตคอยน์ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับรายงานจากอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผม ต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับผ่านทาง Cryptotalk ครับรวมถึง น้องใหม่ที่เข้ามาในวงการนี้ด้วยนะฮะใครมาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็สามารถติดตามกันได้ครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่มีในช่อง CKB Studio ด้วยนะครับ มาพูดถึงกูรูกันบ้างอันนี้ไม่รู้ใครผมไม่ค่อยรู้จักแต่ นะมีข่าวนี้พูดถึงฮะกูรูคริปโตฮะอาจารย์ปรีดาฮะเผยว่า Bitcoin เนี่ยจะกลับตัวเป็นขาขึ้นในเดือนกันยายนนี้ฮะ <laughs> อาจารย์ปรีดาคือใคร นะหลังจากหมดช่วงขาขึ้นในปี 2021 ครับไปตลาดคริปโตเนี่ยก็ดูจะเงียบเหงานะฮะ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มถูกพูดถึงน้อยลงนะนักลงทุนจำนวนมากก็ขาดทุนนะบวกกับติดดอยก็มหาศาลเลยนะครับ ก็หลายคนก็กำลังรอคอยช่วงเวลาของขาขึ้นอยู่นะฮะ ก็อย่างว่าฮะตอนนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับที่ตลาดจะมีการพักตัวหรือว่าปรับฐานหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็รุนแรงฮะแล้วการที่ จะคำตอบว่าตลาดจะกลับตัวเมื่อใดก็เป็นเรื่องที่บอกได้ยากเช่นกันนะครับผม แต่ว่าก็ยังมีกูรูนะฮะที่รู้จักกันในนามของอาจารย์ปรีดาครับ ได้มาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียครับโดย ได้เผยถึงช่วงเวลาที่ Bitcoin เนี่ยจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ เนี่ยฮะก็ เขาโพสต์ใน Facebook นะฮะว่าปรีดา CM ในกลุ่ม Bitcoin ไทยครับนะครับ ก็เป็นการมองผ่านการวิเคราะห์ในทางเทคนิคนะฮะถึงที่ทำให้ตัวของอาจารย์ปรีดาเองเนี่ยออกมาแชร์มุมมองของเขาที่มีต่อการกลับตัวของ Bitcoin นะฮะ เขาบอกว่าประเมิน Bitcoin นะทำจุดต่ำ เริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นเดือนกันยายนปี 2023 นะครับใช้เวลา 2 ปีในการทำจุดต่ำสุดนะครับ อย่างไรก็ดีฮะคอมเมนต์ของผู้ใช้งาน Facebook ที่ตอบกลับก็แลดูจะประหลาดใจที่อาจารย์เผยถึงแนวโน้มเช่นนี้ฮะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของอาจารย์เองค่อนข้างจะมองเทรนด์ของ Bitcoin เป็นขาลงครับอีกทั้งยังมองว่าขาลงของ Bitcoin นั้นเนี่ยยังไม่จบลงแต่อย่างใดนะครับอันนี้คุณคิดเห็นอย่างไรฮะคิดว่ากูรูท่านนี้ คิดถูกหรือเปล่าว่ามันจะเป็นขาขึ้นยังไงคอมเมนต์เข้ามาก็แล้วกันแต่ผมไม่รู้หรอกว่าเขาคือใครนะครับ น่าจะเป็นกูรูคนหนึ่งแล้วกันเนาะหนึ่งในกลุ่มของ Bitcoin ไทยคลับนะฮะ ก็ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันคิดเห็นยังไงนะฮะก็ช่วย support ช่องนี้ด้วยนะครับอย่าลืมส่งคลิปเพื่อนๆดูกันแชร์ไปด้วยแล้วก็ support ในการโอนเงินมาที่เติมเงินมาที่ True Money Wallet นะครับที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ